ครับ ผมพิรุณแก้วพินึกครับ
ครับผม
ตลาดนัดโคกระบือตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ พี่น้องเรา มา ซื้อขายโคกระบือที่ตลาดเยอะมากคึกคักมาก
ครับผม
มีทั้งพี่น้องเรา ในบ้านเมืองเราแล้วก็ชาวต่างชาติก็มาร่วมกันซื้อเยอะ
ครับ
อย่างวัว ชาโลเล่ลูกผสมชาโลเล่อย่างเงี้ย
ครับ อืม
พวกชาวต่างชาติพวกฝรั่ง
ครับ
ต่างชาติเนี่ยเขามาซื้อลูกผสมวัวเล่เราเนี่ยไปขุน
ไปคุณต่อก่อน
ต่อก่อน
ครับผม
เป็นวัวทำเป็นวัวกลางน้ำ
อืม
เพราะว่าสุรินทร์เราเนี่ยมีวัวลูกผสม ชาโลเล่ลูกผสมรามัน
ครับผม
แล้วก็เล่ผสมแองกัส เล่ผสมวากิว เล่ผสมไทยใหญ่
ครับ
แต่สุรินทร์เราเลี้ยงแม่พันธุ์วัวต้นน้ำมากที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
แล้วก็มีวัวลูกผสมชาโลเล่ บีทมาสเตอร์แองกัส ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องพ่อค้า ต่างจังหวัด ที่เข้ามาซื้อขายที่ตลาดของพวกเราก็ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังมาแล้วได้ลูกวัวลูกผสมที่ เลี้ยงง่ายโตเร็ว นะคุณภาพเนื้อดี
ครับผม
ก็เชิญครับเชิญมาซื้อขายกันที่ตลาดนัดโคกระบือของพวกเราตรงนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ผมอาจารย์เทพจากอาหารกรุงเทพฟาร์มครับ
อาหารครูเทพนี่มีส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีส่งทั่วไปในเขตภาคอีสานครับแทบทุกจังหวัดนะครับ ไล่ตั้งแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายศรีสะเกษขึ้นมาทางนี้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ไปถึงอุบลไปถึงอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้อดีของอาหารของกรุงเทพฟาร์มนะครับ
ครับผม
อาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ย เป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติที่พอจะหาซื้อได้ เช่นพวกตระกูลถั่ว5ตัว
ครับผม
คือถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแขกถั่วแดงถั่วดำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงา มีทานตะวัน มีมัน มีข้าวโพด มีกากปาล์ม แล้วก็ยังมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว แล้วก็มีมิลเลต
ครับผม
มีกากน้ำตาล มีแร่ธาตุ มีแคลเซียม
ครับ
มีกากน้ำตาล แล้วก็ยังมีเกลือนะครับ แล้วก็มีไดแคลเซียมนะครับ ทั้งหมด 17 อย่าง
ครับผม
นะครับ และสำคัญที่สุดคืออาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการใส่ยูเรียแล้วก็สารเร่งเนื้อแดง
แปลว่าแม่พันธุ์นี่กินได้สบายเลยครับอย่างนี้แหละครับวัวในตลาดนะครับเมื่อคืนนะครับ เขามาให้แล้วนะครับผม 21,500 นะครับ ยังไม่ยอมขายนะครับ อ้วนๆอ้วนๆ พอช่วงสายหน่อยนะครับตอนนี้นะครับผม ให้แล้วนะครับผม 20,500 กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขายดีหรือไม่ขายครับ บางทีมันอยู่ที่จังหวะด้วยครับผม การค้าขายวัวนะครับในตลาดนะครับ วัว 20,000 กว่าบาท เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ แล้วแต่จังหวะจริงๆความสูงก็ประมาณสัก125ครับ เนื้อ เป็นวัวที่เฟรมไม่ใหญ่ครับแต่อ้วน ไหนๆก็มาทางนี้แล้ว พาไปดูด้านหลังหน่อย มาดูด้านหลังหน่อยครับ เช่นเคยครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ซื้อขายนะครับ โอ้โห ไปเพชรบุรีครับ เอาขึ้นรถไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคลองนี้หน่อยครับ เป้เพชรบุรี นี่ เป้เพชรบุรี เนี่ยที่เจอเมื่อเย็นครับนี่ครับ นี่ตาประทับดี เพชรบุรีก็ชอบวัวตัวเล็กๆนะครับผมดูครับ ตัวผู้ล้วนๆเลย รุ่นน้อยๆ
ผมไปเลยเดี๋ยวผมไปจุงกันเองไม่ต้องนักเรียนก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาเอาตังค์ค่าเลี้ยง
โหสุดยอดสุดยอด ป๋าชื่ออะไรนะครับ
สมบัติครับ
ป๋าสมบัติอันนี้กี่ตัวครับทั้งหมดครับเนี่ย
วันนี้น่าจะอยู่ประมาณ80 กว่าตัวครับ
80 กว่าตัวโอ้โห80 กว่าตัวนี้ใช้รถพ่วงกี่คันครับผม
คันเดียวครับ
คันเดียวเลย
ครับโอ้
มาทีมงานกี่คนครับ
3 คนครับ
3 คนอันนี้เอาไปขุนต่อไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเอาไปขุนต่อนะครับผมขุนนานไหมครับ
ก็สุดแท้ถ้าว่ามันพอมันอ้วนแล้วใครมาซื้อเราก็ขายอ่ะบางตัวก็คุณเป็นปี
อ๋อ คือจะมีรายย่อยมาซื้อต่างหากด้วย
ครับผมพออ้วนมันก็ซื้อเรื่อยไปครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นี่ครับแกก็เอาไปขายรายย่อยเหมือนกันนะครับผม ถ้าอ้วนใครมาซื้อก็ขายนะครับ แค่นั้นเลย ทำไมเพชรบุรีก็ชอบรุ่นน้อยๆครับผมเพราะอะไรครับ
มันคุณได้นานนะถ้าหัวใหญ่
มันขุนได้นาน
ครับมันคุณเป็นปีได้คือว่าถ้าขายไม่ได้เราก็คุณเรื่อยไป
อ๋ออย่างนั้นเลยโอ้
ครับผมถ้าว่าหัวใหญ่นี่บอกว่ามันเต็มแล้วมันออกเองไม่ได้แล้วมันเต็ม
ครับผม
มันไม่โตแล้วอ่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นี่ ไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับ ฝั่งนี้จะไปเพชรบุรีกันนะครับ ฝั่งนี้ยุคเพชรบุรีอ๋อมาส่งวัวป่ะ
ยังชิงไปเรื่อยเลยเหรอนี่ตัว
อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ นี่โอ้โห โซนนี้จะไปเวียดนามนะครับ โอ้โหดูวัวแต่ละตัวนะครับ ไปเวียดนามไปเวียดนามมาเจอพี่แกพอดี โอ้ เยอะมากเยอะมาก อันนี้ไปเวียดนามทั้งหมดเลยนะครับ พี่แกมาส่งวัว พี่มาส่งวัวป่ะ โอ้โหโซนนี้ไปเวียดนามทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยวัวพี่ตัวไหนครับ
โอ้ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างในสุดๆเลยขอบคุณมากครับพี่
สุดๆเลย ครับ
มีทั้งวัวทั้งควายครับผมไปเวียดนามครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เห็นพ่อว่านัดที่แล้วที่แบบมีวัวดำใช่ไหม
ไม่ใช่มีบทดัง
FC โทรมาซื้อเลย
ใช่
จากไหนครับ
มาจากบุรีรัมย์
จากบุรีรัมย์เอาไปส่งเลยใช่ไหมตอนนั้น
ไปส่งเลยพอดีเขาทักมาก็ได้ไปส่ง
ปิดไว้เท่าไหร่ตัวนั้น
ติดตอนแรก ตีราคาตรงนี้คือ9,500
ครับ
แต่เขาก็มาต่อได้ไหม รอด8,000ได้ไหมก็ว่าอย่างนี้ ก็เลยได้ไป8,900
ครับผม
ไปส่งถึงที่ก็ได้9,000
เห็นพ่อว่าส่งวัวเข้าเขียงด้วยใช่ไหม
ใช่
ส่งมานานยัง
ส่งมาเป็นปีแล้ว
ส่งมาเป็นปีแล้ว
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วส่งวัวรุ่นไหนเข้าไป
ส่งวัวรุ่นราคา20,000ก็20,000ขึ้น20,000ลงแล้วก็ราคาหมื่นกว่า
ขายในตลาดด้วยส่งวัวเข้าเขียงด้วยครับผมหลายรูปแบบเลย
ก็
แล้วก็ตามออเดอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่แน่นอน
เราก็ต้องไปคุย
วันนี้ก็มีฝรั่งครับผมนี่ชาวต่างชาตินะครับมาหาซื้อวัวนะครับผมไปทำสเต็กนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวชาโรเล่นะครับนู่นยืนอยู่นู่นนะครับผม
ใช่ ใช่โดยมากมันจะชาโลเล่
แกซื้อก็แพงอยู่นะแกซื้อโอเคเลยราคา
ใช่
เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะครับอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้เปิดว่าเปิดไป12,500
12,500แม่แยกลูกบ่
แม่แยกลูกมาแต่ตัวนั้นท้องจะออกแล้วประมาณ2 อาทิตย์ก็ออกแล้ว
ฝั่งนู้นใกล้ออกแล้ว
ใช่ไปมาดูตัวนี้
ไปดูอ่ะ
ถ้าใครสนใจก็ทักมาด้วย
อันนี้ประกันท้องเลยใช่ไหม
ประกันท้องเลยครับดูท้องเลยประกันได้ประกันเรียบร้อย
อ๋อ
ท้องนมมันจะออกก็
ในพ่อว่าประกันท้องเลยใช่ไหม
ประมาณก็ ใช่ประกันท้องอ่ะเนี่ย
ครับผม
ดูนมมันดูนมมัน
ถ้าทนายสนใจก็
ใช่
โทรมาคุยกับคุณพ่อได้แล้วก็
โทรมาคุยได้ได้
ให้ตรวจท้องอะไรก็ได้
ใช่
แล้วกัน
ล่วงเรือถ้าไม่มีท้องจะเอาคืน
ถ้าไม่มีท้องก็จะเอาคืน
ถ้าตรวจดูท้องใช่
ครับผม
ตรวจท้องได้
ครับนี่ใครอยากได้วัวท้องนะครับผม
ใช่
ตรวจท้องก่อนได้นะครับ
ราคาก็ไม่แพงด้วย
เท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้12,000ใช่
12,000ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงน่าจะ130กว่า
130
นั่น
ครับผมลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย ครับ
ประมาณสักร้อยเกือบ40แล้วนะ
ลูกกี่ตัวแล้ว
น่าจะลูกสามในท้องนะ
ลูกสามในท้อง
ประกัน วัวไม่แก่นะไป12,000
วัวท้อง 12,000
ใช่ตัวนั้น
หมื่น
12,500
ฝั่งนู้น 12,500
คุยกันได้ต่อรองได้
ฝั่งนี้ 12,000ถ้วน
ใช่ใช่
ทำไมฝั่งนู้นถึงแพงกว่าฝั่งนี้
เพราะว่าตัวนั้นมันคนชอบสีแดง
อ๋อคนชอบสีแดง
วันคนอันนี้ตัวดำมันอาจจะลดลงหน่อย
อ๋อ ครับผม
ถ้าเป็นออกลูกมาเป็นแมกัสก็ราคาขึ้นอีก
ลดตามความนิยมใช่ไหม
ใช่ความนิยม
<laughs> ลดตามความนิยม ครับนี่ครับ ฝั่งนี้เป็นวัวท้องครับผม
ใช่
ตรวจท้องก่อนได้นะครับฝั่งนู้นจะเป็นแม่แยกลูกครับผมฝั่งนู้น
แม่แยกลูกใช่
12,500 ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฝั่งนี้ 12,000 12,000 ถ้วน
ใช่
โอเคครับ พ่อฝากเบอร์โทรหนะครับ
088
088
104
104
8839
8839
กับ 99 99อุปถัมภ์นะครับหาซื้อได้ใช่
ขอบ 99อุปถัมภ์ ขอบคุณครับ
ครับ
ทั้งโซนนี้นะครับชาวต่างชาติเป็นคนซื้อนะครับผมนี่ ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ เขาจะเอาไปทำสเต็กนะครับตัวละ10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาทนะครับดูครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาโดเล่นะครับผม ชาโดเล่ตัวน้อยๆ เห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเลือกแต่ชาโดเล่เลยนะครับ หมื่นกว่าหมื่นกว่า เนื้อชาโดเล่อร่อยครับ เนื้อชาโดเล่อร่อยครับผมลองแล้ว โอเคครับ
เอาฟาร์ม
จากศรีสะเกษนะครับ
ใช่ฟาร์ม99
ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าหน่อยนะครับ นี่ครับ วัวควายก็ขึ้นรถไปเยอะแล้ว ฝั่งนี้ทีมงานบุรีรัมย์นี่ครับ โอเคครับ หนาวมากเมื่อคืนครับผม7 องศา7 องศา ให้ดูฝั่งนี้หน่อยครับ วันนี้มีชาวต่างชาติมาหาซื้อวัวด้วยนะครับผมเอาไปทำสเต็กนะครับ ซื้อรุ่นน้อยๆนะครับผม10,000 กว่าบาท โอเคสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม อยู่ตลาดบ้านสวายครับผมตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ตลาดเปิดทุกวันจันทร์ครับ โครงสร้างดี เดี๋ยวไปดูพ่อกันหน่อย อากาศหนาวมากเลยวันนี้ โอ้
เลี้ยงวัวสวยสองแม่
เหลือวัวสวยสองแม่
ร้อง 19,000
19,000 สี่ตัวใช่ไหม
19,000 สี่ตัวคุยกันได้อีก
19,000 สี่ตัวนะครับผมคุยกันได้
ครับ คุยกันได้
ผมขอรายละเอียดสักหน่อยฝั่งนู้นลูกกี่ตัวแล้วครับ
อันนั้นลูกสองตัวนี่ตัวที่สอง
ลูกสองตัว ตัวที่สองตัวนี้
อันนั้นลูกแรก
ฝั่งนู้นลูกแรก
ครับ
ครับผมกี่เดือนแล้วครับเนี่ยสีขาว
ประมาณ2 เดือนกว่า
ฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งนู้น อาทิตย์เท่าไหร่
อาทิตย์
2 อาทิตย์นี่แหละ
2 อาทิตย์
ใช่
19,000เท่าไหร่นะ
19,000
19,000ถ้วน
ทวน
สี่ตัวนะครับ
คุยกันได้อีก
คุยกันได้อีกอันนี้เป็นราคาต่อรองได้นะครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นตัวผู้นะครับผม 19,000นะครับ นี่
สี่ตัวสี่ตัว
4 ตัว อันนี้ลูกเขา โอ้น่ารักมากเลย อากาศหนาวครับเมื่อคืนครับ ดู
มันหนาวมันหนาว
ครับผมดูขนเอาแล้วกัน
ดูคนมันหนาวหมดเลยนี่
ครับผม หนาวจัด ฝั่งนี้น่าจะ120ได้อยู่เนาะ
ได้
ครับผมความสูง120ได้อยู่ นี่ครับวัว4 ตัวเด้อ
ตัวนี้ยาว13,000
ฝั่งนี้ 13,000
แต่มันมีตำหนินี่หน่อย
มีตำหนิตรงไหนครับ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ครับตรงเขาสียามเลย
เขาเรียกเป็นอะไรครับตรงนี้
มันจะเป็นสีหรือเป็นอะไรหรอไม่รู้
ตรงแก้มนะครับ
ตรงแก้ม
ครับผม
ตัวนี้จะ 13,000
13,000 ตัวใหญ่นะเนี่ย ครับผม 13,000ตัวใหญ่นะครับ
ยายเล่
ใหญ่เล่ความสูงประมาณ135ตัวเริ่มเลย
อยู่ในบ้านเขาร้อง30,000
อยู่ในบ้านร้อง30,000ใช่ไหมป๋า
ใช่
ครับผม นี่ครับ
มาถึงตลาดมันถูก
ครับวัว4 ตัวเด้อ
มีวัวสี่ตัวนี่
แน่นอนแน่นอน นี่ ขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
0621281094
06 06212
ครับ
81094 0621281094ย้ำเบอร์ให้แล้วขอบคุณครับ
81094 ครับ
นี่ครับ
ขายอย่างถูกเลยคุยกันได้อีก
คุยกันได้อยู่เด้อ
คุยกันได้ทุกตัว
ครับ <laughs> แน่นอนมากเลย มาดูฝั่งนี้นะครับ วัวดำ ของเสียมีไหม
ผมมากับแกเนี่ย
อ๋อมากับเขา เสียนี่เปิดเท่าไหร่เนี่ย อ๋อไม่ใช่ อ๋อ วันนี้มาทำอะไรด้วยเสีย
ครับ
มาทำอะไรวันนี้
ผม มาขายเหมือนกันครับ
มาขายเหมือนกัน ตัวนี้บ่
ไม่ครับขายหมดแล้ว
อ๋อขายหมดแล้วดีไหมวันนี้
พอได้ครับ
พอได้อยู่มาจากไหนครับ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ๋อโอเคขายตั้งแต่เมื่อเย็นกันเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ฮะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับ วันนี้วัวควายเยอะครับผม 2,000 ตัวนะครับ ไม่ใช่น้อยเลย 2,000 ตัวนะครับ มี FC ว่าให้หา คู่แม่ลูกสวยๆให้หน่อย ถ้าเจอนะครับผม ถ้าเจอคนยืนอยู่ด้วยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย มาดูฝั่งนี้หน่อย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านนี้ก่อน เดี๋ยวเป็นช่วงกลางตลาดนะครับ ควายเยอะจริง ผมกำลังเฟ้นหาคู่แม่ลูกอยู่ ไม่มีก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าไม่เจอคู่แม่ลูกสวยๆนะ โอ้เดี๋ยว เหมือนจะเห็นแวบๆนี่ ไหนไม่รู้เจ้าของอยู่ไหน เสีย ไอตัวลูกนี่เป็นลูกตัวไหนเนี่ย
นี่ครับแม่มัน
อ๋อนี่แม่เขาเปิดเท่าไหร่เนี่ย
10,000
10,000
ครับแม่ลูกครับ
10,000 คู่แม่ลูกครับผม 10,000 ครับ โอเคครับ คู่แม่ลูก 10,000 เดี๋ยวให้ดูลูกครับ นี่ อันนี้ลูกเขานะครับ กำลังเล่นอยู่เลย โอเคครับความสูงประมาณ130บวกครับ ลูกกี่ตัวแล้วเสีย
ตัวเดียวครับ
ลูกแรกเลย
ครับตัวเดียวครับ
โอ้โห ฝากเบอร์ต่อหน่อยได้ไหม เผื่อมีคนชอบ
โอ้ไม่ให้แล้วครับไม่อยากรับสายเขาโทรมาเขา
<laughs> โอเคขอโทรมาเยอะๆในตลาดให้บ้างยัง
ครับ อาจารย์ให้9,700ครับ
ในตลาดให้แล้ว 9,700ขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับ
นี่ครับ นี่ครับแกบอกว่าในตลาดให้แล้ว 9,700 ครับยังไม่ได้ราคานะครับ แต่แกไม่สะดวกฝากเบอร์นะครับ โอเค ไปดูคู่แม่ลูกวัวตะลวดดีกว่านี่ผมว่าแล้ว ต้องเป็นวัวตะลวด โอ้ย ตะลวดเท่าไหร่ครับ
ล้วนโอ้หมื่นกว่าบาทเอง
เท่าไหร่นี่
16,000
ไม่ใช่คู่แม่ลูกบ่
กูไม่ลูกขายแต่แม่ไง
อ๋อขายแต่แม่ แล้วลูกล่ะ
ลูกมันเหลือ6,000
ลูกเหลือ 6,000
นี่20,000 กว่านี่แหละ
20,000เท่าไหร่
22,000
22,000ยังไม่ได้ขายใช่ไหมเนี่ย
ขายแล้วขายแม่มันแล้ว
อ๋อขายแม่ไปแล้วเหลือแต่ลูกโอ้ครับ แม่ขายไป 10,000เท่าไหร่นะ
6
16,000มาไม่ทันนะครับ สวยมากสวยมาก โอ้โหยังสวย แม่นี่ตัวใหญ่มากครับผม145นะครับ แล้วลำตัวนี่โคตรยาวเลย นี่ครับวัวตะลวดครับ ขายแต่แม่ไปแล้วนะครับผม 16,000นะครับ ที่จริงคู่แม่ลูกนี่แค่ 22,000เองนะครับโอ้โหเสียดายมาไม่ทันครับ มาไม่ทันจริง ถ้าไม่งั้นผมเอาเองเลยครับดูครับดูการจ่ายลูกขนาดนี้ผ่านแล้ว เลี้ยงลูกวัวตัวผู้ยังไงจะไม่ได้ราคา 22,000 อ่ะ เดี๋ยวแม่ก็ได้ผสมแล้ว โหยังใหญ่ เสียดายจริงเสียดายจริงครับ โอเคครับ โอ้โหตะลวดสวยมากเลย ลูก 6,000 บ่
ขาย 6,500
ขาย
โอ้ครับครับ
ตะลวดแกคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ ยานมยังตะลวด
ฮะ
ยานมยัง
ยัง
ยังด้วยใช่ไหม
งูสวย
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
วัน5 เดือนน่ะ5 เดือนกว่าน่ะ
อันนี้ยังไม่มีคนซื้อใช่ไหม
ยัง
ขายผมไป
ให้เท่าไหร่
ขายเท่าไหร่
เอา 6,500 นี่สวย
6,500
ดูดิ
6,000 ไหม
ลูกแขนขาเอ้ย 6,000 อะไรเสร็จขึ้น
ผมต่อแกแค่500นั่นเลย
ลุงจะให้ไปเลี้ยงสิเถอะฮัลโหล
นี่ครับ
ฮัลโหล
แกคุยโทรศัพท์อยู่ผมรอต่อราคาอยู่นะครับเนี่ย
นี่เคยให้ เอามาจะไป
เอา
เอา
6,000ขายเลย
ฮะ
6,000ไป
6,500 น้อง 6,500 ลุงให้ลุงให้สวย
เดี๋ยวผมต่อราคาจริงเลยผมซื้อจริงเลย
แล้วลูก5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าโอเค
พอแยกแล้ว
5 เดือนกว่าพอแยกแล้ว เอา 6,500 6,200
เอาไปเอาไป
แต่เลือด
เอาไปลุงจะ
6,200นะเอาไปส่งบ้านเดิม ผมบอกแล้วผมเคยซื้อวัวตะลวดแล้วรอบหนึ่ง
ครับครับครับ
นี่3 ตัว
เนี่ยสวยดูสวย
ครับผม3ตัวที่ผมเคยซื้อตอนนั้นจำได้ไหม
จำได้
จำได้ นี่ครับ
เฮ้ยลุงเอาไปส่งเลย
ได้ครับจัดไปครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกันครับตะลวด
ไหนเบอร์โทร
โอเค
ลืมแล้ว
เบอร์โทรผมนะเดี๋ยวผมบอก ผมปิดไปแล้วครับผมตัวนี้ ผมเป็นสายเลี้ยงแบบเลี้ยงชิวๆอยู่แล้วนี่ครับ นี่วัวผมนะเนี่ย 6,200 บาท ไหล่กว้างดีครับ ตัวใหญ่นะตัวจริงตัวใหญ่มาก เอาไปเลี้ยงเล่นๆครับผม ชิวๆชิวๆยังไงก็อนาคตก็ดูแม่เอาแล้วกัน อนาคตก็ดูแม่ของเขาแล้วกันครับ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า600 โลแน่นอน อนาคต มาซื้อวัวนี่เห็นแม่แบบนี้สบายเลยครับ รู้อนาคตเลยยิ่งเป็นตัวผู้ด้วยยิ่งตัวใหญ่เลย โอเคครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมแต่ผมเป็นสายแบบเลี้ยงแบบชิวๆอยู่แล้วเลี้ยงยาวๆเลี้ยงสั้นๆก็ได้ขุนระยะสั้นผมก็ทำได้นะครับฝั่งนี้จะเป็นวัวของพ่อดี
ครับครับ
สายมือนี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมา 1,500
1,500
จะขาย 8,500
จะกลาย 8,500 แล้ว
ครับเอากำไรลงแล้ว
เอากำไรลงใช่ไหมวันนี้
<laughs> ครับ
จะจัดให้แล้ว
ยอมแพ้
ยอมแพ้ฝั่งนู้นล่ะ
ตัวโน้น 14,000ขายไม่ได้ครับ
ฝั่งนู้น 14,000
ครับ
เขาให้บ้างยังครับ
ยังครับยังไม่มีใครให้เลย
ยังใช่ไหม ยังไม่มีคนให้
ครับโลนธรรมชาติ
อันนี้รีบกลับบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ครับผม
จะกลับแล้ว
เลหลังแล้วเลหลังแล้วรีบขาย
มาตั้งแต่เช้าเมื่อวานนั่น
มาตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
วัว30 ตัว
วัว30ตัว
30ตัว
เหลือแค่นี้
เหลือ2ตัว
โอ้เยี่ยมอยู่
ครับครับครับ
ครับผม ผลประกอบการดีวันนี้
ครับครับ
นี่ให้ดูครับ
เอามา30ตัว
ครับผมสุดยอดเลย
3รถ2เที่ยว
ทีมงานสังขานี่ก็หาวัวเก่งจริงๆเลย
ครับครับครับ
หาวัวเก่งกันมั่ง ครับผม
คือวัวฝูง
วัวฝูงใช่ไหม
มีเท่าไหร่พอซื้อหมดเลยครับ
เหมาหมดเลยใช่ไหม
เหมาหมดเลยครับ
เดี๋ยวนี้เขายกฝูงกันเยอะไหมพ่อ
ไม่ค่อยมีหรอกครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีวัวมันจะหมดแล้วทางบ้านนอกเราครับ
ไม่ค่อยมีใช่ไหม วัวมันจะหมดแล้ว
เหลือแต่ตลาดนะครับเยอะเลย
ครับผม ขายเลยคือ 8,000 กว่าบาทขายเลย
8,500ขายเลยครับ ขายแบบถูกเลย
เอาจริงๆคือตัวอื่นคือได้กำไรหมดแล้วก็เอามาเฉลี่ยกับตัวนี้ใช่ไหม
ครับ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 
อันนี้คือเป็นหลักการของพ่อค้าอยู่แล้ว
ก็ ครับ
ตัวอื่นมาได้กำไรแล้ว
มันเป็นระเบียบของพ่อค้าแล้วยอมขาดทุนไป
ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ทีมงานจากสังขะนะครับตลาดสังขะครับ ฝากตลาดสังขะด้วยนะครับผมเปิดทุกวันพฤหัสนะครับผม วันนี้ไม่เจอฮอยโบนะครับ ตัวนี้ในตลาดอยากได้ตั้ง 14,000แต่ยังไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับขอบคุณมากเลยครับ